กราบสบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ สบายดีทุกคน มื้อนี้เค้กอยู่เฮือน สิมาเฮ็ดป่นแมงดากินทุกคน กินป่นแมงดากับลวกผักตอนเช้าๆ แน่เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมง 9 โมงนี่แหละ เดี๋ยวน้องเค้กมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูป่นแมงดา มื้อนั้นเฮ็ดโอ่แมงดานะทุกคน มื้อนี้น้องเค้กสิมาป่นแมงดา คันแม่นอันนั้นก็เขาสิเฮ็ดเป็นน้ำพริกเนาะ แต่ว่าน้องเค้กเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเป็นป่นเป็นแจ่วเอา แจ่วแมงดา กินกับลวกผัก ดอกผักกาดส้อมกับผักกาดขาวเนาะทุกคน มื้อนี้นะ ไป เดี๋ยวเฮาไปหาลงมือเฮ็ดกันเลย นี่ทุกคน มื้อนี้แมงดาเฮามีอยู่สี่โต คือดอกผักกาดส้อมของเฮาเนาะ แล้วก็ผักกาดขาวทุกคน ผักกาดขาวนี่ซื้อตั้งแต่มื้อไปเมืองพุ้น นี่แม่นไปเมืองมื้อวาน มื้อซืนนี่ก็ไปเมืองมื้อตะเหิงละ แต่ว่าเฮาเซอตู้ไว้เนาะ มันก็ยังกินได้ มื้อนี้เฮาสิมาโละผักก่อนเนาะทุกคน ค่อยเดี๋ยวล้างผักก่อนบัดนี้ นี่ ป่นแมงดากินกับลวกผักแซ่บๆ ทุกคนเด้อ ตอนเช้าๆ เลยมื้อนี้ นี่ นี่ อันนี้ก็คือผักกาดส้อมค่ะทุกคน เฮาสิซีกเอาแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันมีก้างแบบนี้เด้อทุกคน เฮาก็ต้องซีกออก กินมันจะได้แซ่บๆ เวลาเฮาเฮ็ดแบบนี้ นี่ทุกคน ผักเฮาก็พอแล้วเนาะ เฮาล้าง บัดนี้เฮาสิไปค้างหม้อโละผักเนาะทุกคน ไป เฮาไปค้างหม้อกันนะทุกคน บัดนี้เฮาสิจุดไฟให้ ໜາວໆຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ ອາກາດບ້ານຂ້ອຍນີ້ຍັງໜາວຢູ່. ນີ້ເຮົາຊິໂລະເຊີໝໍ້ຄ້າງ ອັນນີ້ທີ່ເຮົາໄປເອົານ້ຳເພິ່ນເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ຄ້າງໄວ້. ວັນນີ້ເຮົາຊິມາເຊີ ເຮົາຊິເຊີໃນໝໍ້ນ້ຳໂລະຜັກ ເຮົາຊິເຊີເກືອ ແປ້ງນົວ ແລ້ວກໍປາແດກນະທຸກຄົນ. ນີ້ຂອງທີ່ເຮົາຊິເຊີມື້ນີ້ ເກືອ ຄືແປ້ງນົວ. ໃສ່ປາແດກນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ແປ້ງນົວ ເຊີຫຼາຍ. ມັນຈະໂນ່ໆນະທຸກຄົນ. ນີ້ຮຽບຮ້ອຍ. ເຮົາຊິຄ້າງໝໍ້ປະໄວ້ນີ້ນະທຸກຄົນ. ຖ້າໝໍ້ນ້ຳຮ້ອນ ໝໍ້ຟົດກ່ອນ ເຮົາຈະເອົາຜັກມາໂລະແບບນີ້ຈ້ະ. ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຄ້າງໝໍ້ໄປແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາຊິມາແກະປີກແມງດາອອກຈາກກະໂຕມັນນີ້ເລີຍເນາະ. ເຮົາຊິເຮັດແບບນັ້ນເອົາທຸກຄົນ. ເຮົາຊິໜີບເອົາໃນແມງດາມື້ນີ້. ນີ້ແມງດາສີ່ໂຕ. ແມງດາເຮົາກໍມີຢູ່ສີ່ໂຕທຸກຄົນ. ເຮົາຊິແກະປີກມັນອອກເນາະ. ເບິ່ງເດັດຕີນມັນອອກກ່ອນ. ຕີນມັນເຮົາຊິເດັດເອົາແບບນີ້ທຸກຄົນ. ເດັດຕີນອອກຄູ່ອັນ. ຕີນທີ່ມັນແຫຼມໆແບບນີ້ ເຮົາຊິເດັດອອກເຄິ່ງໜຶ່ງ. ເວລາເຮົາໄປຕຳມັນຈັ່ງມີປາກປະເຮົາ ຢ່າມັນມີແຫຼະ ເນື້ອມັນໜຽວເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ແມງດາເນື້ອຫຍາບ. ເຮົາກໍແກະປີກມັນອອກແບບນີ້ທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຊິປີ້ງເອົາແບບນີ້.
ปิ้งกับหัวเสื้อหางกับหางเสื้อหัว มันเป็นอันนั้น มันเป็นมีรูท สี่ตัว อันนี้ก็คือผักเฮาที่เฮาสิมาตั้งไว้ที่นะทุกคน ตอนนี้เฮาก็นั่งท่าให้หม้อนี่ฟดนะทุกคนเนาะ มาทุกคน เดี๋ยวเฮาสิหอยมะเผ็ด จี้มะเผ็ด ไอ้ป่นแมงดาเนาะ ตำเส้นแมงดา เฮาสิเอามะเผ็ดห้าวนี่แหละ มันจะอร่อย นี่ป่นแมงดาสี่โต มะเผ็ดนะ ขี้งอเผ็ดเด้ทุกคน นี่ไฟมาเป็นก้อนแล้วทุกคนเอ้ย ส่ำนี้เฮาก็ปิ้งแมงดาได้แล้ว เสร็จแล้วก็เล็กครีมเฮาก็ ปิ้งข้างหลังนะคะ นี่ เดี๋ยวเฮาสิปิ้งแมงดาก่อนจ้ะ ตอนนี้เฮากำลังท่านะทุกคน หม้อเฮาก็อายขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ฝาหม้อตัวนึงจะไป ทุกคน นี่เฮาสิเอาผักลงเลยเนาะ หม้อเฮาฮ้อนเลย เอาผักลงไปเลย เอาผักนี่ลงก่อนเนาะ เพราะว่าย้านผักมันเปื่อย ผักกาดขาว ลวกกินกับป่นแมงดา อันบ้านข้อยทุกคนเอ้ย แมงดาน่ะเขาลงไปซ่อนอยู่บึงทุกคน เขาลงไปซ่อนอยู่บึงเมื่อวานนี้นะ เอ้ย แปมผู้ที่อันหาหน่อไม้แกงนำข้อย ได้ 21 โต เราลงไปซ่อนนะ กะเราขายจนหมด เฮาจะซ่อนไม่ได้ เฮา 21 โตนะ เพราะว่าข้อยย้านปิง นี่ทุกคน ปิ้งแมงดาหั้นนะ เฮามีสมัยปิ้งแบบนี้อะ ก็คือหม้อผักเฮา นี่ เฮาสิปิ้งแบบนี้แหละ นะทุกคน บางโตก็มันนะ มันหยาบออกมาแบบนี้นะ บางโตก็มันในแมงดา มันอยากไข่บ่แน่เลิก ข้อยก็บ่จักเนาะ บางโตก็มัน มัน นี่ นี่นะ ออกมาแบบนี้ ทุกคน หอมๆ ทุกคน หอมเลยแมงดานี่นะ นี่ บัดนี้เฮาสิเอาผักกาดลงทุกคน ผักกาดส้มลง นั่งท่าก่อน ควันเด้ ควันเข้าตา นี่ทุกคน แมงดาหั้นนะ สุกแล้วนะนี่นะ สุกแล้ว เดี๋ยวเฮาสิเอาไป สะบัด อู้ ดำปิลีอยู่ทุกคน ประมาณนี้เฮาสิป่นแมงดาก่อนนะทุกคน เพราะว่าผักเฮามันทันได้เปื่อย ใส่เกลือแป้งนัวทุกคน แป้งนัว ใส่เกลือลงไป เกลือเฮาใส่หลายนะ มัน เบิ่งผักกันเด้อทุกคนนะ ทุกคน ດຽວເຮົາຊິຕັກຜັກອອກກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຜັກເຮົາມັນເປື່ອຍແລ້ວ. ນີ້ເອົາໄປທຸກຄົນ. ຮ້ອນໆເລີຍທຸກຄົນ. ນີ້ຄືລວກຜັກເຮົາແລ້ວແຫຼະທຸກຄົນ. ເຮົາຊິປົງໝໍ້ລົງ ປົງເລີຍໆ ບັດນີ້ ປ່ນແມງດາຕໍ່. ຊິຊີກເອົານະທຸກຄົນ ຢ້ານມັນບໍ່ເລະ. ຕຳໃຫ້ມັນເລະໆ. ນີ້ທຸກຄົນ ແລ້ວກະເສີຜັກໂບ້ຜັກຫອມທຸກຄົນ ຜັກໂບ້ຜັກຫອມເຮົາກະເສີລົງໄປ ຕຳໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ອັນນີ້ຄືປົ່ນແມງດາບ້ານຂ້ອຍເດີ ຂ້ອຍເຮັດສູດແບບນີ້ເດີ. ຜູ້ເລີເຮັດແບບເລີກະຄອມເມັນມາເດີ ເຮັດຄືດຽວບໍ່ ເຮັດຄືດຽວບໍ່ ຫຼືເຮັດຕ່າງດຽວ. ແລ້ວກະຕຳໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນທຸກຄົນ.
นี่ ตอนนี้ก็น่าสิได้แล้วทุกคน นี่ แหลกแล้ว จะสิบ่เห็นเนาะ มันติดโคก มันสีคือกันกับโคกเลย มาซิมมึงเนาะ ทุกคน เผ็ดเลย มันแซ่บ มันหอมแมงดาทุกคน นี่ <coughs> เฮาสิตักเอานะทุกคน ป่นแมงดา นี่นะ อันนี้คือป่นแมงดาเนาะ อันนี้คือป่นแมงดา แซ่บบ้านเฮาเด้อ นี่เด้อ เรียบร้อยทุกคน ป่นแมงดากับลวกผักเฮาก็แล้ว บัดนี้เฮาสิกินข้าวเช้าเลยเนาะทุกคน มาเด้อทุกคน มากินข้าวเช้านำเด กินข้าวเช้า มื้อนี้กินข้าวกับป่นแมงดากับลวกผักกาด ผักกาดส้อมกับผักกาดขาวเนาะ กินข้าวเหนียว นี่ป่นแมงดา บอกเลย ถ้าผู้ใดได้กินน่ะ กินแบบบ่มีคำว่าย่า แซ่บเลยทุกคน กินกับผักกาดส้อม แจ่วแมงดาแซ่บกว่าแจ่วปลาแดก บอกเลย ผู้ใดกินก็ติดเจอ แซ่บเลย อันนี้คือผักกาดส้อม มันลวกมาเปื่อยๆ เลย แซ่บ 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 แซ่บเลย มาทางนี้มันสิมืดๆ แน่เนาะ เพราะมันสะท้อนแสง แซ่บเลยทุกคน ทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีเฮ็ดป่นแมงดากับลวกผักทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้น้องเค้กก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย